สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับบอยบ้านๆเช่นเคยนะครับผม วันนี้จะขอเป็นการรีวิวแบบแต่งเนาะ อันนี้คือปืนที่สะสมนะครับ งานที่ค่อนข้างแจ่มเลยสำหรับเจ้าตัว 854 John Wick Tactical TTI นั่นเองนะครับ ทั้งปืนสั้นนะครับ แล้วก็ปืนยาว แต่หน้าตาปืนยาวก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ปืนยาวเดิมเขาก็จะหน้าตาแบบนี้ ตามภาพนี้เลยนะครับ หน้าตาเดิมๆ ส่วนเจ้าตัวนี้ผมได้ทำการแต่งใหม่หมดเลย เฉพาะความหล่อนะครับ <laughs> ภายในก็เป็นเกียร์ Gen 2เหมือนเดิมครับ งาน ENC ค่อนข้างเนียน เดี๋ยวให้ดูภาพโดยรวมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงว่าผมได้จับอะไรใส่ไปบ้างนะครับ สำหรับเจ้าตัวเดิมๆก็ยังอยู่ข้างๆนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง โอเคเนาะ ส่วนเจ้าตัวอะไรที่มีอะไรใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตให้รับชมวันนี้เลยนะครับ เริ่มต้นที่เจ้าตัวปลอกแสงนะครับ ปลอกแสงจะเป็นปลอกแสง SLR นะครับ เป็นสีไทเทเนียม สวยงามนะครับ อันนี้เฉพาะเนาะ แล้วก็กล่องแบบนะครับ เป็นกล่องแบบดัมมี่ครับ ให้ดูเนาะ ก็ติดสติกเกอร์ไว้เนาะ แค่นี้ก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็ rail cover ครับ rail cover คีมอสนะครับรางหน้า ก็ติดไว้2ฝั่งเลย แต่ว่าจะติดแนวนี้นะครับ แล้วก็ grip มือคีมอสครับ นี่ ส่วนชุดหน้าไปแล้วเนาะ ต่อมา body ครับ body เป็นลาย Tactical นะครับ ลาย TTI นะครับ หรือว่าลาย John Wick สวยงาม มากๆอยู่แล้วเนาะ คือเขาทำ skin ติด body มาเลยนะครับ ลายร่องลึกอะไรเงี้ยเนียนกริบเลย ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นลาย John Wick เหมือนเดิมนะครับ TTI เป็นโลโก้เขาเลยนะครับ ลิขสิทธิ์แท้ จากปืนจริงเลยนะ grip มือนะครับ grip มือเป็น grip มือ MOE MC ทั่วไปได้เลย ก็เป็นแบบปลดไวเนาะ สามารถ ขัน ดึงตัวเนี้ยได้เลยนะครับ เพราะว่าผมได้ทำรีวิวไปแล้วสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ grip มือ ส่วนปืนสั้นนะครับ ปืนสั้นเป็นปืนสั้น John Wick EMG ที่ผมได้ทำรีวิวก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็เอามาวางประกบคู่กัน นี่เป็นไงครับผม <laughs> มาดูกันที่ท้ายครับ ท้าย CTR นะครับ เป็น CTR แบบตุดหนา ปลดไวนะครับ ผมชอบนะ เพราะว่าประทับบ่าได้ดีมากเลย เพราะว่าตุดตรงเนี้ย ค่อนข้างดีเลยครับ ถ้าใช้งาน ค่อนข้างดีดีเยี่ยมเลย นะครับ ส่วนหูกวินตัวนี้ก็มีให้อยู่เนาะเป็นแบบคล้องสายนะครับ นี่ก็เป็นตัวหลอกเหมือนเดิมครับ ปลดแม็กอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่เดี๋ยวขอภาพไกลๆหน่อย magazine เป็นแบบ mag stand อันนี้ก็เป็นแบบแต่งนะครับ เป็นข้างในจะเป็นลูก dummy ง่ายๆเลย ตอนนี้ก็ตุดแม็กครับมาจากปืนเดิม ก็จะมีโลโก้ทาราที่คอนะครับ ดูดีชัดๆเลย นะครับ Innovation เนาะ ค่อนข้างสวยครับ ถ้าเบลอบ้างชัดบ้าง สั่นบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผม ส่วนเจ้า dot ผมติดเป็น dot Victor นะครับ ก็คือ dot Victor รุ่น m a v e l a c 1x22 Gen 2 ครับ ทน recoil ปืนจริงนะ ผมทำลงช่องไปแล้ว แล้วผมชอบใช้มากนะครับ เพราะว่า เป้าคมกริบเลย เผื่อใครอยากรู้ นะครับสำหรับเจ้าตัว dot รุ่นนี้ก็ ลองหาข้อมูลกันได้ครับ กล่อง dummy ติดสติกเกอร์เรียบร้อยนะครับ ส่วนปืนก็ตั้งได้ครับ นี่เลยตามภาพ เพราะว่าตุดแม็กเขาใหญ่เนาะมันสามารถตั้งได้เลย ตัวนี้เป็นงาน ENC นะครับ ลืมบอกไป 854 รางหน้าสั้น 9 นิ้ว นะครับ โอเคให้ดูอีกฝั่งครับ โบสามารถปรับค้างได้เหมือนเดิมนะครับ เจ้าตัวนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆกันนะครับ เพราะว่าผมได้เปิดกล่องไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัว 854 นี่ฝั่งนี้ผมก็แต่งนะครับ ก็เลย cover รางหน้าคีมอสก็ใส่กิ๊บมือคีมอสเข้าไป แล้วก็มีโลโก้ BCM ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างชัดเจนเอกลักษณ์เลย นี่ครับ มาเต็มนี่เซาะลายล่องลึกนะครับ หรือว่าเจาะลายล่องลึกลงไปนั่นเอง ตรงนี้ก็เป็น safe semi auto นะครับ นี่เลยเจ้าตัว dot Victor สวยงามครับ อันนี้เป็นตัวฝาคลุมเฉยๆนะครับ เป็นตัวปรับนอก ศูนย์หน้าศูนย์หลังผมก็ใส่เฉพาะศูนย์หลังเนาะ ส่วนศูนย์หน้านะครับ ได้ถอดไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับศูนย์หน้า ส่วนพันท้ายนะครับเป็นพันท้าย BCM นี่ อันนี้ที่ผมได้ทำการถอดวางไว้ เปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัว CTR ตุดหนา แล้วก็ปลอกแสงครับ CQB 223 นะครับ เป็นของ John Wick ตัวเดิมนี่เลย ผมก็ได้ทำการปรับแต่งนิดหน่อยเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าอยู่ที่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเองนะครับผม <laughs> ความแรงปืนเดิมๆนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 3 โอ้ยผิดครับ <laughs> 400 นิดนิดครับ หรือว่า 390 ขึ้นเนาะ เพราะว่าหน้าสั้น 9 นิ้ว ความแรงก็มาตรฐานของงาน E&C เลย มอเตอร์เป็นมอเตอร์เดิมนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ Gen 2 ย้ำอีกครั้ง Safe semi auto นะครับ เหมือนเดิมปกติเนาะ ใส่แบบได้ที่แกนพันท้ายนะครับ เปลี่ยนสปริงต้องถอดเจ้าตัว body ออกเท่านั้นนะครับ เป็น Gen 2 ให้ดูรายละเอียดนะครับ โดยรวม ก็ฝากเป็นผลงานอีกสักหนึ่งกระบอกนะครับ แต่งง่ายๆแบบบอยบ้านๆ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบอยบ้านๆเช่นเคยนะครับ มีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้รับชมเช่นเคยครับ ขอบคุณครับ